มารำ เพลงเลือกเสรีที่หนึ่งเพลงยอดชายใจหาญเพลงเลือกเสรีที่สองเพลงบูชานักรบเพลงจับสลากเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าครับ
รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นคุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นคุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย โอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องก็ร่วมชีวีกอบธรณีกิจชาติแม้สุดยากลำเค็ญไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถโอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องก็ร่วมชีวีกอบธรณีกิจชาติแม้สุดยากลำเค็ญไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถ
ก็ยังตะแคง ไม่ได้เก็บนาน
น้องรักรักบูชาพี่ที่มันคงที่มันคงกล้าหาญเป็นนักสู้เชี่ยวชาญสมศักดิ์ชาตินักรบน้องรักรักบูชาพี่ที่มานะที่มานะอดทนหนักแสนหนักพี่ผจญเกียรติพี่ขจรจบน้องรักรักบูชาพี่ที่ขยันที่ขยันกิจการบากมันสร้างหลักฐานทำทุกด้านทำทุกด้านครันครบน้องรักรักบูชาพี่ที่รักชาติที่รักชาติยิ่งชีวิตเลือดเนื้อพี่พลีอุทิศชาติยงอยู่ยงอยู่ภูมิภพ ดวงจันทร์ขวัญฟ้าเชิญชีวาขวัญ จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยถนอมแนบสนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ยดวงจันทร์ขวัญฟ้าเชิญชีวาขวัญพี่ จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยถนอมแนบสนิทใน คือขวัญใจ พี่เอ๋ย
ครับและนี่คือโรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคมครับ โรงเรียนถัดไปครับโรงเรียนวัดนวลนรดิศครับ
โรงเรียนวัดนวลนรดิศ เพลงเลือกเสรี